สวัสดีครับ Hello สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สำหรับที่เกาหลีนะครับ เขาจะมีความเชื่อว่าหากหิมะแรกตกนะครับ เขาจะรีบอธิษฐานขอพร ซึ่งหิมะแรกนะครับของปีนี้นะครับ ผมก็จะอธิษฐานขอพร ขอให้ทุกคนนะครับ มีความสุขมากๆ การงานทุกอย่างราบรื่นนะครับ ร่ำร่ำรวยรวย เฮงๆนะครับ ประสบความสำเร็จทุกอย่างในชีวิต ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ แล้วก็ที่สำคัญขอให้มีมิตรดีรอบกายนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ